มาค่ะทุกคนวันนี้ได้ไก่มาตัวหนึ่งไก่บ้านตัวโตๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะจัดเมนูย่างไก่กันนะคะ กินกับส้มตำข้าวเหนียวร้อนๆเป็นอันเข้ากันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็จะมาผ่าไก่ออกเป็นซีกแบบนี้ได้เลยจ้า จากนั้นก็ไปตำเครื่องสามเกลอนะคะ เราจะใส่ตะไคร้ด้วยนะ แล้วก็ตำให้ละเอียด เครื่องของเราก็จะมีเป็นรากผักชีตะไคร้แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดพริกไทยขาวลงไปเพิ่มความแซ่บความหอมกันนะคะ จากนั้นก็ไปปรุงรสได้เลยค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะทุกคน ใส่ลงไปเพิ่มความกลมกล่อมน้ำปลานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวของเรานะคะ กะปริมาณได้ตามความชอบตามความเหมาะสมของไก่ของเราเลยค่ะ วันนี้ไก่ของเราได้เป็นตัวโตๆตัวใหญ่มากเลยค่ะ ก็เลยต้องใส่เครื่องเยอะหน่อยนะ เพื่อที่จะถึงเข้าเครื่องเข้าเนื้อกัน จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไก่ที่เราได้ทำการผ่าครึ่งไว้แล้วนั้น ลงมาหมักลงแบบนี้ได้เลย หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้เลยนะคะ ก่อนที่เรานั้นจะนำไก่ของเรานั้นไปย่างกันนะจ๊ะ อ่ะ พอหมักครบแล้ว สิบห้า นาทีก็นำไก่ของเราไปย่างบนเตาแบบนี้ต้องใช้ไฟอ่อนย่างให้สุกทั่วกันเลยทั้งสองด้านนะคะ
Yeah. เดี๋ยวมา
บอกได้เลยว่ากินคู่กันกับตำถั่วหรือว่าจะเป็นมะละกอก็อร่อยแซ่บมากๆเลยจ้า ข้าวเหนียวมาทานด้วยกันเด้อ